นั่นเห็นไหมเมลีสระว่ายน้ำ นี่เรามาเอาผ้าตรงนี้ Be careful. น้องเมลีขา
จ๋า
ดีใจไหมคะลูก
จ้า
โอ้ดีใจมากเลยใช่ไหมถึงแล้วแม่ทีเมลีมันตามรถเมลีก็หลับอีกกลนขดๆเลยได้รู้ไหมว่าตัวเองกลน
Wait, in the car?
เดี๋ยวไม่เสียงดังแม่เลยไม่ปลุกหนูเนี่ยอยู่ในรถนั่นแหละ
I can even alone.
พี่น้องดีใจตึกพวกชายอยู่ไม่มีลิฟต์นะแต่ก็ไม่เป็นไรชั้นสามแต่เดินเอาได้ถึงแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังจะรีวิวโรงแรมให้ดูนะคะพี่น้องค่ะดีนะเมลีนะ
Yeah.
เดี๋ยวอยู่ไปก่อนจะรู้ว่าเป็นยังไงนะนะคะโอเคคลิปนี้มาถึงแล้วฝากอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วยลูกไหนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ถึงสักทีใช่ไหม เตียงใหญ่อยู่นะถ้าหนูจะนอนกับแม่หนุนเขามีเตียงเสริมนี่เตียงของหนูอีกพิเศษของหนู โอเค ไปแล้วค่ะคลิปนี้เหนื่อยมาก ขอพักก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีตอนเย็นๆจากที่พักของเรานะคะทุกคนค่ะ วันแรกที่เรามาถึงภูเก็ตใช่ไหมเมลี
อือฮึ
หาดอะไรนะลูก
อ๋อ
หาดกำมะลาพูดดูสิ
ทำอะไร
โอเคสวัสดีค่ะก่อนลูกแม่ทำวิดีโอ
แล้ว
โอเคไปไมเคิล เดี๋ยวก็จะพากันออกไปค่ะเพราะมาถึงค่ำๆพี่น้องค่ะ เดินไปฝั่งนู้นก็เจอทะเลแล้วมาถึงค่ำมากเลยออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเย็นแต่ว่ามาต่อเครื่องเหมือนที่เห็นนั่นแหละจ้ะ ก็เลย จะค่ำหน่อยเดี๋ยวจะพาออกไปเดิน วันนี้ก็ไม่ได้เดินมากเพราะง่วงนอนเนาะค่ะไปหาของกินแล้วก็ ซื้อของ นิดๆหน่อยๆจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องใส่มาถึงใส่ก็ไม่นั่นเลยใส่ไม่เปลี่ยนชุด เพราะว่า ขี้เกียจอาบน้ำพี่น้องค่ะ ขี้เกียจอาบน้ำเสียดายครีมเนาะถ้าอาบตอนนี้แล้วก็ตอนเย็นก็อาบอีก ก็เลยออกพาเพื่อนออกมากินข้าวก่อนเดินซื้อของซะก่อนแล้วก็จะไปอันนั้น ก็จะไปนอนกันค่ะเพราะทรายเหนื่อยมากเมื่อคืนนอนไม่หลับค่ะฝนตกที่บ้านทรายแล้วก็ มันแบบว่าพะวงเรื่องจะตื่นแต่เช้าแล้วก็นั่นนู่นนี่นั่นมันก็เลยนอนไม่หลับพี่น้องเนาะ ไปทรายจะพาไป ดูว่าเป็นยังไงแล้วพี่น้องแถวกำมะลาจ้ะ ไมเคิล ไมเคิล Your dream come true. <laughs> ไม่เขาเขาแบบว่าชอบดูเนาะค่ะ ดูวิดีโอคนที่เป็นคนอังกฤษ เขาทำ YouTube เพิ่นก็เลยแบบว่าอยากมาที่หาดนี้ นั่นแหละวิดีโอก็มีผลนะคะว่าเนาะว่าคนอยากมาหรือยังไงนะเขาแบบคนที่อยู่นี่เขาบอกว่าหาดนี้แหละดีพี่น้อง เพราะว่ามันเงียบกว่าหาดป่าตอง เราก็เลยมาพักที่นี่เดี๋ยวก็จะพาไปหาดป่าตองด้วย วันนี้จะเดินเฉยๆจ้ะเดินเฉยๆนะคะ ทุกคนขานั่นโรงแรมข้ามฝั่งมาแค่นี้ก็ถึงละดีอยู่เพราะว่าทรายไม่ชอบที่ติดนี่ มันมีที่ติดนี่ด้วยนะคะ ติดติดหาดเลย แต่ว่าพวกทรายดูแล้วไม่ชอบก็คือเอาตรงข้ามฝั่งไปนู้น เนาะพี่น้องจ๋า หาด กำมะลา ละละพี่น้อง เหมือนที่ทรายว่าเนี่ยแหละคนที่ทำวิดีโอมีผลจริงๆนะต่อการที่คนจะมาเที่ยว
นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ไมเคิลเขาดูยูทูบเบอร์ที่เป็นคนอังกฤษนะนะคะที่เขาทำวิดีโอ แล้วเขาก็อาศัยอยู่หาดนี้ด้วยนะ คนที่ที่ถ่ายวิดีโอไมเคิลดูตลอดนะนะคะ ประมาณเขามาประมาณสี่ห้าเดือนเขาก็กลับไปไทย แล้วก็เที่ยวมาน่ะนะจ๊ะเขาจะชอบหาดกำมะลามาก แล้วก็จะถ่ายแต่หาดกำมะลาอย่างนี้นะจ๊ะเนาะไมเคิลเขาก็เลยติดใจแล้วก็อยากมามาภูเก็ตก็คืออยากมาหาดนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่า หาดป่าตองไซก็เคยไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่นานหมายถึงที่ยี่เกือบยี่สิบปีกว่าที่ว่าไซมาเที่ยวนะไปเดินเฉยๆมันก็มันก็แบบคนเยอะนะพี่น้องขาเนาะหาดนี้มีคนเยอะอยู่แต่ไม่ได้เยอะมาก วันตอนทีนี้นะที่เรามาถึงนี่เป็นกำลังพระอาทิตย์จะตกดินพอดีค่ะโอ้โหโรแมนติกสุดๆพี่น้องคะ <laughs> อีหลีเด้พี่น้องลูกชายเขาก็ตื่นเต้นเห็นไหมถอดรองเท้าวิ่งตามหาดเหยียบดินทรายเนี่ยนะจ๊ะเนาะพ่อเพิ่นก็ไปเดินเป็นเพื่อนทรายก็เดินเหมือนกันแหละค่ะแต่ว่าเป็นบางช่วงที่จะถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนดูน้องก็จะไม่เล่นน้ำนะคะวันนี้เพราะว่าจะกลับ หมายถึงว่าจะกลับไปโรงแรมไป อาบน้ำนอนกันอย่างนี้นะจ๊ะเราจะทานข้าวชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่นะคะพรุ่งนี้ขึ้นถึงจะเล่นน้ำน้องบอกแล้วก็มีเวลาเล่นหลายวันอยู่นะพี่น้องจ๋าซึ่งตอนที่เรามาถึงตอนนี้นะโอ้โห กำลังเวลาที่นี่คือกำลังพอดีเลยพี่น้องเนาะนั่นแหละหาดนี้ก็คือแบบว่า มันมันเป็นหาดที่สำหรับตัวเองนะมองดูแล้วมันธรรมชาติพี่น้องไม่ได้เอาดินมาถมใส่ไม่รู้ว่าเขาเอามาถมหรือเปล่าแต่พูดถึงว่ามองดูแล้วมันเหมือนกับไม่ได้เอามาถมมันเหมือนเป็นหาดธรรมชาติดินงามแล้วก็น้ำใสอย่างนี้นะเจ้าเนาะเนาะเนาะจ้าพี่น้องนั่นแหละ <laughs> อันนี้จะเป็นเมนูอาหารก็ดูเอานะจะโดยประมาณก็ก็ประมาณนี้แหละค่ะหาดไหนก็โดยประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะทรายไปหาด ป่าตองมาที่คนนิยมก็นึกว่าจะแพงกว่านี้ก็ไม่ได้แพงกว่านี้นะคะหาดป่าตองเนาะนี่แหละราคาก็อยู่ประมาณนี้แต่ออกมาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะพี่น้องคะ เนาะก็เหมือนที่เรารู้กันนั่นแหละว่าที่ภูเก็ตมันค่าครองชีพสูงจ้ะสั่งอาหารคนละจานอย่างนี้นะสามคนแทบจะเกือบพันแล้วก็เครื่องดื่มด้วยน่ะนะคะทุกมื้อเนาะค่ะถ้าไปทานตามร้านอาหารก็เกือบพันทุกมื้อหรือบางวันก็พันกว่าๆเนาะค่ะนั่นแหละพี่น้องคะเราก็ดูไปก็จะสั่งน้ำพ่อไม้เนี่ยเขาจะสั่งเป็นน้ำอะไรเขาเรียกเหมือนกับ เหมือนมิลมิลเชคนะคะแต่เป็น mango mango milkshake เป็น mango ปั่น นั่นนะคะหมายถึงว่ามะม่วงเนาะแล้วน้ำเมลีก็กินน้ำส้มมั้งไซกินอะไร จำไม่ได้พี่น้องคะเดี๋ยวค่อยดูเนาะนั่นแหละสั่งอาหารแล้วเราก็จะรอเพื่อนมาเสิร์ฟค่ะพี่น้องคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกัน อะไรจะโรแมนติกขนาดนี้พี่น้อง <laughs> คุณสามีนี่เขาจะเป็นคนที่ชอบดู sunset sunset มากๆก็คือ พระอาทิตย์ตกดินพี่น้องนี่แหละออกมาก็ประมาณนี้เออน้องเมลีสั่งเฟรนช์ฟรายพ่อไม้สั่งไก่นะคะไก่สเต๊ะ แล้วทรายสั่งเป็นช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตมั้งทรายสั่งนะ จำไม่ได้พี่น้องนั่นแหละเขาเรียกอะไร <laughs> ของพ่อไม้เป็นช็อกโกแลตไม่ใช่ไอ้ mango shake เนาะของทรายนี่จะเป็น fruit หมายถึงผลไม้รวมทุกอย่างสั่งปั่นเนาะจ้ะนั่นแหละโอเค พี่น้องคะก็ทานอาหารไปด้วยชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยคนก็เยอะอยู่นะคะ ก็ถือว่าเยอะสำหรับทรายเนาะหมายถึงขนาดเขาเจ้าหน้าที่หมายไม่ใช่เจ้าหน้าที่ขนาดคนที่เขาทำงานอยู่นั่นเขาบอกว่าเป็นช่วงของ low season คือช่วงคนที่แบบว่า ไม่เยอะนะนะก็ถือว่าเยอะนะสำหรับทรายนะคะพี่น้องคะถ้า high season จะขนาดไหนนั่นแหละนี่ตอนนี้อยู่หาดกำมะลานะคะพี่น้องหาดกำมะลา จังหวัดภูเก็ตเนาะค่ะเขาขึ้นขึ้นกับอำเภออะไรอำเภอกระทู้หรือเปล่าใส่ไม่รู้เนาะพี่น้องไม่รู้เดาเอานะคะ นี่แหละทรายสั่งยำวุ้นเส้นทะเล ตอนนี้กำลังว่าจะตักเส้นแบบว่ามาทานแบบ ให้ทุกคนดูแบบว่า สวยๆ professional หน่อยมันทำไม่ได้พี่น้องม้วนม้วนเมเมลีงงเลย <laughs> ถามเมลีว่าทำยังไงนี่เมลีม้วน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 เส้นแล้วก็ แบบว่าจะทานให้ไม่ดูให้ไม่ไม่ดูน่าเกลียดทานให้เรียบร้อยเนี่ยมันไม่ได้ค่ะ เนาะไปดูหลายช่องที่เขาทำทานอาหารที่เป็นเส้นแล้วเขาทานได้ดูดีไม่อะไรเนี่ยนะจ๊ะแต่ตัวเองทานไม่ได้จริงๆพี่น้องเห็นไหมเปลี่ยนเป็นกินปลาหมึกดีกว่า <laughs> ทานเส้นตอนที่เราปิดกล้องนะพี่น้องนั่นแหละ <laughs> อันนี้คือความจริงนะพี่น้องเนาะทุกคนก็ enjoy ค่ะเมลีพ่อไม้แล้วก็สาย enjoy ก็คือหมายหมายถึงมีความสุขเพลิดเพลินไปกับการทานอาหารแล้วก็ ดูชมพระอาทิตย์ตกดินไม้เขาไม่ได้สั่งชุดอาหารใหญ่เมลีเหมือนกันเพราะว่าเราทานเออลืมบอกไปนะพี่น้องเพราะว่าเราทานจาก สนามบินที่ชายถ่ายให้ดูหน่อยละค่ะสนามบินสุวรรณภูมิคือไก่เอ้ย แมคโดนัลล์เนาะใส่ใส่ก็สั่งไก่ให้ใส่สองชิ้นเบอร์เริ่มพ่อไม้อีกแล้วก็เมรีไก่นักเก็ตสองกล่องเพราะมันมาตามชุดนะไม่รู้ว่ากดตอนไปกดนะเราสั่งเองกดสั่งกดสั่งมันมาเยอะเกิน <laughs> ก็เลยไม่สั่งไม่เยอะพี่น้องคะหมายถึงมาพอมาถึงภูเก็ตก็กินแบบว่าโอเค พอได้นั่งชมวิวน่ะนะพี่น้องเห็นบ่คนก็มีนะมีคนก็มีมาตลอดเลยพี่น้องคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะสุดยอดมาถึงครั้งแรกนี่ยิ่งตื่นเต้นแต่ว่าเราก็จะไม่ลืมเซเว่นคือเก่าใส่ไม่ได้ถ่ายนะคนเยอะมากเซเว่นพี่น้องคนเยอะมากจริงๆเยอะกว่าตามสาขาอื่นๆที่ใส่เคยไปก็ไปซื้อแบบว่าของขนมกินเล่นแล้วก็เป็นนมเมลีและอะไรอย่างอะไรประมาณนี้มาแช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะพากัน กลับห้องไปอาบน้ำนอนพี่น้องจ๋าใส่ก็จะทำวิดีโอ ครั้งหน้าให้ดูเนาะจ้ะว่าเป็นยังไงบ้างอาหารการกินของเขาหาดตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนตอนกลางคืนเนี่ยสินะคะเป็นยังไงบ้างนะนะพี่น้องเนาะเอาวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะบาย